ปัญหาเรื่อง call center พี่เป็กกี้
ค่ะ
ระบาดอย่างหนักมากแล้วเราก็ด้วยความเคารพเรารู้อยู่แล้วแหละว่าฐานปฏิบัติการของแก๊ง call center เนี่ยอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
มันมีประเด็นตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะหลังจากที่คุณรังสิมันต์โรมฮะสสพรรคประชาชนและเขาเป็นประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยเขาบอกออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่แก๊ง call center ทุกวันเนี่ยโอ้โหระบาดตามต่างประเทศเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ภาษาแบบชาวบ้านเขาจุ๊บไฟประเทศไทยเราเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีการส่งไฟเนี่ยไปขายประเทศเพื่อนบ้านด้วยถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะ
อ่า ค่ะ
คุณรังสิมันต์โรมก็เลยบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าที่ทุกวันเนี่ยที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยกำเริบเสิบสานมากสุดท้ายก็ใช้ไฟจากประเทศไทยเนี่ยแหละที่เราขายไปนะแล้วเลยทำให้โหแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เลยแบบว่าโอ้โหเบ่งบานมากเพราะว่าใช้ไฟของประเทศไทย
อืม ค่ะ
ปรากฏคุณผู้ชมฮะวันนี้ต้องเลยทำให้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟภ.หรือว่าเดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษว่า พี อี เอ เขาเลยต้องมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าคือเป็นเรื่องที่อ่ะมันกระทบระหว่างประเทศและที่สำคัญคนก็อาจจะ question mark เหมือนอย่างที่คุณรังสิมันต์โรมออกมาเปิดเผยบอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมว่าก็เราขายไฟประเทศเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านก็เลยโอ้โหสบายเลยก็เลยแบบว่าเนี่ยทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะฮะเติบโตเป็นอย่างมากวันนี้ท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณประดิษฐ์เฟื่องฟูฮะก็เลยเปิดเผยบอกว่ามันต้องย้อนไปถามว่าทำไมอยู่ดีประเทศไทยเราเนี่ยถึงขายไฟกับประเทศเพื่อนบ้านตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยได้เห็นชอบในหลักการครับให้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยขายไฟฟ้ากับประเทศเพื่อนบ้านในบริเวณหมู่บ้านที่ใกล้กับเขตชายแดนของประเทศไทยโดยไม่ต้องขออนุมัติระดับนโยบายอีกนะครับเพื่อในให้มีการนำเสนอให้กับคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติทราบยกเว้นถ้ามีประเด็นนโยบายที่สำคัญเนี่ยก็ให้มีการเสนอพิจารณา ปัจจุบันเนี่ยกฟภ.หรือว่า พี เอ เนี่ยนะฮะขออนุญาตเรียกภาษาอังกฤษแล้วกันเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยมีการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาห้าจุดประกอบไปด้วยหนึ่งบ้านเจดีย์สามองค์ถึงเมืองพญาตองซูรัฐมอญฮะสองบ้านเหมืองแดงถึงเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานสามสะพานมิตรภาพไทยพม่านะฮะหรือว่าเมียนมาถึงเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานสี่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองอำเภอเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงแล้วก็ห้าเนี่ยบ้านห้วยม่วงอำเภอเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงคำถามก็คือเอาจริงๆที่ขายไปห้าจุดเนี่ย มันเป็นดงแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะมีคนบอกมาแบบนี้มันใช่ไหมท่านรองผู้ว่าการของ
อืม
พี เอ ก็บอกฮะบอกว่าการจ่ายไฟฟ้าไปในจุดซื้อขายไฟฟ้าไปยังสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเนี่ยคู่สัญญาทุกจุดซื้อขายไฟฟ้าเป็นผู้รับสิทธิสัมปทานการซื้อขายไฟฟ้าจากรัฐบาลของสหรัฐแห่งสหภาพเมียนมาผ่านการรับรองความถูกต้องและความน่าเชื่อถือด้านเอกสารจากกระทรวงการต่างประเทศและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้มีการประสานงานกับหน่วยงานความมั่นคงของไทยในพื้นที่ก่อนจะจำหน่ายไฟฟ้าไปยังสหรัฐแห่งสหภาพเมียนมามาโดยตลอดด้วยครับผม
ค่ะส่วนกรณีการให้งดจ่ายไฟฟ้าหรือว่าบอกเลิกสัญญานะคะก็จะทำได้ค่ะถ้ากรณีนี้นะคะก็เป็นไปตามนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าจะยกเลิกต้องต้องแบบนี้นะหนึ่งคู่สัญญา
อืม
ดำเนินการผิดสัญญาเช่นไม่ชำระค่าไฟฟ้าตามกำหนดหรือไม่วางหลักประกันสัญญานะคะและสองค่ะถ้ากระทบต่อความมั่นคงของประเทศส่วนการตรวจสอบนะคะว่ามีการทำการกระทำใดที่มีผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยหรือความมั่นคงของประเทศหรือไม่ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบกรณีดังกล่าวในประเทศคู่สัญญาได้จึงต้องอาศัยหน่วยงานภาครัฐที่มีอำนาจประสานงานในการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวค่ะ
อ๋อ ก็คือหมายความว่าทาง พี เอ เขากำลังจะบอกแบบนี้ประโยคของพี่เป๊กกี้เขามีหน้าที่ขาย
เขาก็ขายอย่างเดียว
แต่เขาไม่สามารถไปบอกได้ว่า
อ่า
อ๋อ ตรงเนี้ยมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้นะ ตรงนี้มีแก๊งมิจฉาชีพ ตรงนี้มีคนที่ทำผิดกฎหมาย
ถ้ามีความมั่นคงถ้าจะต้องเรื่องความมั่นคงก็ต้องไปทหารหรือเปล่า
อ่า ก็ต้องไปทหารหรือว่ารัฐบาลต้องเป็นคนบอก
อ่า
พี เอ คือมีหน้าที่จ่ายไฟอย่างเดียวเออ
อ่า ถ้ามีเขาบอกว่าถ้ากระทบกับความมั่นคงถ้าหน่วยงานแห่งความมั่นคงสั่งเข้ามาว่าหยุดขายเขาถึงจะหยุดได้
อ๋อ นี่ตรงนี้สำคัญนะฮะ
นี่เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็บอกว่าหากมีหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศตรวจสอบและพิจารณาว่าการจ่ายไฟเนี่ยส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทยและมีการแจ้งให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาก็จะดำเนินงานงดจ่ายไฟตามขั้นตอนต่อไปค่ะเอาไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าหน่อยค่ะเป็นรองผู้ว่าค่ะ
ไม่มีหน้าที่โดยตรงนะครับที่จะต้องไปตรวจสอบว่าใครนะครับ กระทำความผิดนะครับแล้วก็ตัดไฟอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับเราต้องตระหนักดีนะครับว่าไฟฟ้าภูมิภาค ไม่สามารถที่จะบุ่มบามทำอะไรโดยพลการได้นะครับเราเป็นหน่วยงานภาครัฐที่มี governance ที่ดีนะครับแล้วก็มียึดหลัก compliance เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบข้อมูลอย่างถูกต้องไม่สามารถที่จะใช้คำบอกกล่าวโดยที่ไม่มีหนังสือและอักษรยืนยัน
ท่านว่าอย่างนี้นะคะนี่คือท่านรองผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
ครับผม นอกจากนี้ทางกฟภ.นะฮะหรือว่า พี เอ เขาก็บอกว่าได้มีการประสานนะครับไปยังหน่วยงานนะครับด้านความมั่นคงนะครับว่ามีการประสานเป็นไปทางลายลักษณ์อักษรแล้วก็ทางวาจาตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วนะครับซึ่งแต่ละหน่วยงานตอนนี้ก็ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะพยายามหาข้อมูลมาให้แล้วก็ในวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์นี้ก็จะมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงเพื่อหาทางออกเรื่องนี้ด้วยนะฮะส่วนการจำหน่ายไฟฟ้าให้กับเมียนมาทาง พี เอ เขาบอกว่าก็ได้กำไรเพียง ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาณการจำหน่ายไฟฟ้าตลอดระยะสัญญาครั้งละห้าปีก็อยู่ระดับที่ไม่แตกต่างกันแต่การไฟฟ้าก็กำหนดอยู่แล้วว่าห้ามเกินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ข้อมูลการจำหน่ายไฟที่ผ่านมาเพราะหลายคนสงสัยเอ๊ะถ้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปอยู่อาจจะมีการใช้ไฟเยอะขึ้นผิดปกติไหมทางการไฟฟ้าก็ยืนยันนะฮะ พี เอ บอกว่าไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างมีนัยสำคัญแต่อย่างใดแต่ทีนี้เอาละฮะพี่เป๊กบอกว่าต้องถามหน่วยงานความมั่นคงวันนี้นักข่าวก็เลยไปถามพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยก็เลยบอกว่าอ่ะตอนนี้เราประสานไปที่กสทช.แล้วบอกว่าอ่ะถ้าตอนนี้เรื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือแล้วก็ยกเลิกเสาสัญญาณที่เชื่อว่าน่าจะเป็นการให้สัญญาณกับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านและหันกลับให้คนไทยใช้งานในหลายจุดตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการต่อเนื่องเพื่อตัดเส้นเลือดนะฮะการทำงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่วนการลักลอบใช้ไฟของประเทศไทยอ่ะพี
ค่ะ อืม
เอ เขาบอกเขามีหน้าที่ขายถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตำรวจบอกว่าไงท่านผบตรบอกตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่พบข้อมูลการใช้ไฟของทางการไทยแต่พบว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปั่นไฟใช้เองฮะ
ปั่นเองเหรอ
ปั่นเองฮะพี่เป็กกี้ฮะส่วนมาตรการของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกว่าตอนนี้มีความพยายามนำผู้ที่มีหมายจับกลับมาดำเนินคดีและตัดวงจรของกระบวนการค้ามนุษย์ที่หลอกประชาชนไปบังคับใช้แรงงานแล้วก็เรื่องของเส้นเงินก็ประสานแบงก์ชาติระงับความผิดปกตินะครับผมแล้วก็รวมทั้งประเด็นเรื่องของก่อนหน้านี้กรณีอย่างซิงซิงถูกไหมฮะอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่ชาวต่างชาติเกิดขึ้นแล้วก็ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านเนี่ยตอนนี้สตช.ก็เฝ้าระวังกลุ่มนี้อยู่ด้วยแล้วนะครับผมดังนั้นตำรวจก็ยืนยันนะฮะไม่พบประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนบ้านตอนนี้มีการใช้ไฟในประเทศไทยนะฮะอ่ะแต่ว่าก็ต้องตรวจสอบกันทุกทางฮะเพื่อที่จะปราบปรามเรื่องนี้เพราะสุดท้ายเขาก็มาหลอกคนไทยเราเนี่ยแหละพี่เป็กกี้นะฮะ
อืม ค่ะ อืมนะ